เราพูดไปแล้ววิธีการแก้ไขแล้ว เขาไม่เอา ก็ช่างแม่นปล่อยให้มันติดทั่วบ้านทั่วเมืองไปเลย นะครับ เราไปยุให้ปราบให้ไปประหารชีวิตคนค้ายา ไอ้พวกค้ายาคนติดยาเนี่ยมันเยอะนะ คนติดยาเนี่ยสามล้านคนพ่อแม่ลูกเมียมันเนี่ย ห้าคนสามล้านคูณห้าก็สิบห้าล้านเขาจะชื่นชอบนโยบายนี้ พอชื่นชอบนโยบายนี้ เขาไม่ไปเลือกเราหรอก ที่จะไปปราบเขาเขาก็ไปเลือกคนที่เอื้ออาทรต่อเขา อย่างน้อยเขาจะได้สิบห้าล้านเสียงแล้วละมั้ง นะครับ สิบห้าล้านเสียงไอ้หกสิบล้านเสียงไม่เห็นด้วยมึงก็ระวังกันแล้วกัน ถ้าสิบห้าล้านเสียงมันเห็นด้วย ผมก็ไม่รู้ยุทธศาสตร์การคิดยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าทำยังไงจะให้ลูกหลานเราที่มันเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย มันไม่ติดกัน แล้วก็อยากเอาพวกบ้ายาก่อนพวกบ้ายาจนคุมสติไม่ได้เนี่ยท่านเอาตัวไปเก็บก่อนเป็นภาระรัฐบาลช่วยกันหน่อยนะครับส่วนไอ้คนที่มันยังติดน้อยเนี่ยจะใช้ชุมชนบำบัดหรือครอบครัวบำบัดหรืออะไรยังไงมันพวกนี้ยังพอรักษาได้ครับพวกที่ติดน้อยเนี่ยนะครับ มา มันต้องช่วยกันนะครับผมเองไม่มีอำนาจครับออกมาพูดจนเขา หมั่นไส้นะครับมีคนหมั่นไส้นะครับก็มีคนมาบอกว่า อยู่เฉยดีกว่าไปพูด เอ๊ะถ้าผมไม่พูดแล้วแม่งใครจะพูดพวกคุณก็ไม่กล้าพูด นะครับ มาบอกเฮ้ย เรวัชอย่าไปพูดเลยคนเขาเกลียดปากเอาบอกเกลียดก็ช่างแม่งที่พอผมตายมันก็ไม่มางานศพผมหรอก นะครับ ถ้าพูดแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองมันทำให้สังคมดีขึ้นเนี่ยผมก็พูด นะครับ ผมก็พูด ก็ท่านไม่พูดเพราะปากเงียบอย่างนี้ไงแต่ถ้ามีคนออกมาพูดแบบผมเนี่ย สักพันคนหมื่นคนเนี่ยนะ ผมว่าเขาก็คงจะเปลี่ยนนโยบาย แล้วก็จะจริงใจกันขึ้นนะครับ นี่ออกเห็นมาพูดมาเห่ากันไม่กี่คนนะครับ ท่านมีสื่ออยู่ในมือ ท่านออกมาพูดกันหน่อย นะครับคือเขาไม่รู้ครับเขาก็คอนฟ lict ความคิดเห็นผมนะครับ บางคนก็บอกว่า ก็ตอนมึงรับราชการอยู่ทำไมไม่ปราบเราผมเป็นข้าราชการเพียงคนเดียวนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำงานเต็มกำลังความสามารถผมเลยนะครับ ทำกำลังเต็มความสามารถผมแล้วครับ มันต้องใช้ระดับนโยบายขับเคลื่อนครับใช้ระดับนโยบายขับเคลื่อน นะครับ เหมือนสมัยท่านนายกทักษิณน่ะ เพื่อไทยเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยตอนนี้เพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ทำไมไม่เอานโยบายสมัย ท่านนายกทักษิณมาใช้ล่ะ นะครับไม่ต้องไปรุนแรงถึงฆ่าตัดตอนแล้วครับ มันจะได้ดีขึ้นครับ ผมว่าท่านนายกทักษิณกำชับมาเนี่ยมันก็จะเป็นจริงได้ผมก็หวังอย่างนั้นนะครับ หวังให้พี่ทักษิณเนี่ยออกมาช่วยหน่อยเถอะนะครับ ท่านรู้เพราะท่านเป็นตำรวจมาก่อนนะครับรู้วิธีว่าจะปราบยังไงจะเอาอยู่นะครับมานะครับ สุดท้ายจบภาคเช้านี่นะครับ ชื่นชมท่านต่ายนะครับท่านกิติรัตน์พันเพชรนะครับที่ รีบบินลงไปภาคใต้นะ ไปให้ขวัญกำลังใจและนโยบายเนี่ยไม่ใช่เอาเท่หรือไปสร้างภาพนะครับคือ ผู้บังคับบัญชาที่ไปสร้างภาพเนี่ยผมรู้ครับ ทำงานมาจนเกษียณไอ้นี่ไม่สร้างภาพ ไอ้ต่ายนี่ไม่สร้างภาพนะครับลงไป ให้นโยบาย เป็นนโยบายที่ปฏิบัติได้นะครับ แต่ถ้าผักชีโรยหน้าไปสร้างภาพนี่อีกแบบ นะครับ แล้วก็ ไม่ทิ้งที่จะไปจับตู้สล็อตตู้ม้าที่ระยองขอบคุณมากพี่ต่าย ขอบคุณพี่ต่ายมาก ถึงจะได้เป็นรักษาการแค่สองเดือนเนี่ย บุญกุศลที่ทำเนี่ย มันจะทำให้พี่ต่ายสุขภาพร่างกายแข็งแรง อีกสองปีแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็เกษียณแล้วครับ จะได้เป็นผบตรไม่ได้เป็นเนี่ยอยู่ที่บุญวาสนาเก่า ทำให้เต็มที่แล้วผมดูพี่ต่ายวางตัวดีนะ เจียมเนื้อเจียมตัว นะครับ เป็นบางคนได้เป็นรักษาการเนี่ยมันต้องผ่องแหละต้องยืดแหละถือว่ามีอำนาจเต็มเลยในการจะโยกย้ายใคร แต่ท่านต่ายท่านก็เจียมตัวว่าผมเป็นแค่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองครับ หน้างานที่เขาให้ผมรับผิดชอบคือป้องกันปราบปรามผมก็ต้องทำไปครับมา ท่านต่อศักดิ์ยังเป็นผบตรอันนี้ถือว่ามีมารยาทมากนะพี่เรวัชก็ชื่นชม พวกอาสาทำตัวกลางกว่าตำรวจมันมันไม่ไม่ มันไม่ได้เป็นทุกคนครับคือ อาสาเนี่ย เขาไม่มีเงินเดือนนะครับ เหมือนกับกู้ภัย เหมือนกับกู้ภัย มูลนิธิกู้ภัยปอเต็กตึกร่วมกตัญญูหรือมูลนิธิต่างๆเนี่ยนะครับเนี่ยสภาพเขาเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่า พอเขาไปทำงานร่วมกับเจ้าพนักงานแล้วเนี่ย ตามกฎหมาย เขามี อำนาจถือเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานนะครับ ถือเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานเสียงเบาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะครับมันดับหรือว่าไง เสียงเบาใช่ไหมครับท่านครับ เดี๋ยวนะฮะถ้าผมเอนมาอย่างนี้แล้วเสียงเบาใช่ไหม เดี๋ยว เอฟ ซี ช่วยบอกนะครับเสียงเบาลงใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะฮะ เสียงเบาไหมครับ ไม่เบาเมื่อกี้ใครบอกเบา <coughs> อ่ะ ผู้เข้ามาชม พอสมควรแล้วนะครับ จะมาพูดชื่นชมหน่อยนะครับมาพูดชื่นชมหน่อยนะครับชื่นชมครับ ชื่นชมบิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนี่นะครับ หลังจากที่นายก เรียกทั้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเข้าไปประจำสำนักนายกแล้วก็ตั้งบิ๊กต่ายคือพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรเนี่ย ขึ้นมา รักษาการในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพียงสองวัน เอ้ พี่เรวัชชมนะต่าย ชมจากใจจริงทำดีพี่เรวัชก็ชมทำไม่ดีก็จะมา ว่ากล่าว ตักเตือนกัน แต่ว่า <coughs> ไม่ใช่ว่าพอใครมามีอำนาจพี่เรวัชจะมาชมไม่ใช่พี่เห็นน้องต่ายมานานนะครับเห็นมานานนะครับตั้งแต่เป็นนายเวร เพื่อนเจ้านายเก่าผมนะครับ จนกระทั่งขึ้นมาเป็นรองผู้บังคับการขึ้นมาเป็นเลขากรมนะครับ ท่านต่ายนี่จะเป็นคนเรียบร้อย รูปหล่อ รูปหล่อครับ พูดถึงตำรวจเวลานี้ถ้าหล่อสุด ก็มีบิ๊กต่ายนะครับ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่นีดเงินไม่งกเงิน นะครับแล้วก็ทำตรงๆนะครับ ตอนหลังทั้งบิ๊กบิ๊กปั๊ดอ่ะ พลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็ไว้วางใจ ถือเป็นหัวหน้าสำนักงานของ บิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขนะครับ ให้ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด คือคนเราเนี่ยจะดีจะชั่วเนี่ย ดูตอนเป็นผู้บัญชาการ ถ้าทำ เหมือนไก่ลายตีวนนะครับทำมึนไปแล้วก็บ่อนซ่องหวย สถานบริการตู้ม้าเต็ม เลยนะ ท่านผู้บัญชาการท่านนั้นน่ะ ปากว่าตาขยิบ นะครับ แต่พอไอ้บิ๊กต่ายเนี่ย ถ้าเรียกบิ๊กเนี่ยเดี๋ยว ชาวบ้านเขาจะหมั่นไส้มึงบิ๊กอะไรนักหนาว่ามึงก็แค่ คนคนหนึ่งนะครับ แต่สื่อมวลชนเขาเรียกง่ายๆบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อบิ๊กต่ายอะไรกันอย่างนั้นเนี่ยแต่ผมโดยส่วนตัวเนี่ยใครจะมาเรียกผมบิ๊กโจเนี่ยผมห้ามเรียกนะครับ เรียกผม เรวัชเฉยๆใครจะเรียกผมสารวัตรผู้การหรือจะเป็นผู้กำกับก็แล้วแต่ผมไม่ถือโกรธนะครับ แต่ถ้ายศเนี่ย เป็นยศพระราชทานเราก็ต้องเรียกกันให้ถูกนะครับ ผมใช้ชื่อ คือถ้าผมไปเรียก ต่ายเฉยๆก็หาว่าเอ้ยผมก็เกษียณมาแล้วเป็นชาวบ้าน เขายังมียศมีตำแหน่งอยู่ไม่รู้จะวางตัวไงผมก็เรียกชื่อเต็มนะพลเอก นะครับ ใช้พลเอกกิติรัตน์เนี่ยนะครับ หรือท่านต่ายเออเรียกท่านดีกว่านะครับ นะ เรียกท่านต่ายนะครับ พอเขามารักษาการในตำแหน่งผบ.ตร.เนี่ย เขาทำดีอ่ะ หนึ่งมีการจับบ่อนการพนันรายใหญ่ ที่ท่านอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนำกำลังไปจับเอง นำกำลังไปจับเอง แล้วก็ท่านต่ายเนี่ย สั่งย้ายผู้การเลยนะ มาประจำสปก.ท่านผู้การนนทบุรีนี่ต้องถือว่าเส้นไม่ธรรมดานะ ถือว่าเป็นคนที่ผู้บังคับบัญชาคนก่อนเนี่ยน่าจะไว้วางใจ ถึงตั้งให้มาเป็นผู้การนนทบุรีเพราะมันเป็นเมืองหลวงน้อยเลยนนทบุรีสมุทรปราการเนี่ยนะครับ โดนเลยโดนย้ายมาประจำเลย ถือว่าท่านตายเด็ดขาดนะครับ ผมออกมาไลฟ์สดอย่างเงี้ย เตือนจังหวัดระยองไป สองถึงสาม รอบ เนื่องจาก คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจท่านอาริยาเนี่ย ส่งเรื่องมาหาผมนะครับว่า มีชาวบ้านถ่ายคลิป ว่าที่จังหวัดระยองเนี่ยมีการตั้งตู้สล็อต ตั้งตู้สล็อต ตั้งตู้ม้า และเปิดบ่อนการพนัน นะครับผมก็เตือนผ่านสื่อในช่องทางของผมว่า ให้ไปดำเนินการจับกุมซะนะ นะครับให้ไปดำเนินการจับกุมซะ แล้วผมก็โทรศัพท์ไปเรียนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองว่า มีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาที่ท่านอาริยา เรื่อง มีตู้สล็อตไปตั้งห่างโรงพักแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเด็กชาวบ้านมันเดือดร้อนเพราะไปหลอกมอมเมาเยาวชน ไปตั้งใกล้โรงเรียนด้วยนะครับ ท่านผู้การก็สั่งให้ผู้กำกับไปจับกุม แต่ท่านผู้กำกับก็ คงไม่ได้ทำการจับกุมนะ เอ้ผมว่ามันปากว่าตาขยิบกันนะ มันจะมีไม่ได้หรอครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไม่ไปปละละเลยหรือรับสวย นะครับ ผมเป็นผู้กำกับ บ้านโป่ง หัวหน้าสำนักงาน ผู้บัญชาการจะเอาตู้ม้ามาตั้งอยู่ในเขตอำเภอบ้านโป่งผมไม่ให้ตั้ง ถ้าตั้งผมจับ เอามาตั้งผมจับเลย นะครับ หลังจากผมไม่ยอมให้ตั้งตู้ม้า จะเอาซีดีเถื่อนมาขายอีกซีดีเถื่อนมาขายเนี่ยเมื่อก่อนซีดีลิขสิทธิ์เพลงนะครับ เช่นค่าย อาร์ เอส เขาออกเพลงอะไรมาพวกนี้ก็ไปทำปลอมแล้วก็มาขายผมก็ไม่ให้ขาย นะครับ คราวนี้เอาอีก เอาเจ้ามือหวยจากนครปฐมจะมาเปิดหวยล้วงหวยจับยี่กีหวยปิงปอง นะครับ ผมก็ไม่ยอม โอ้คราวนี้ก็ขัดใจผู้บังคับบัญชาเลยนะครับ หาเรื่อง ทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเราบริสุทธิ์ไม่ต้องไปกลัวแล้วครับผู้บังคับบัญชาชั่วๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปกลัว มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ มันก็หาทางย้ายเราอย่างเดียวนะฮะ ไอ้เนี่ย เดี๋ยวนะ ไอ้บิ๊กต่ายเนี่ย มันลงไปจับเลย ตู้ม้าตู้สล็อตที่จังหวัดระยอง เฮ้ย เอ็งทำเข้าท่า ไอ้ตาย พี่เรวัชชื่นชม บางท่านอาจจะมองว่าไอ้เรื่องอย่างนี้มันก็ให้ผู้กำกับจับก็ได้ผู้การจับก็ได้ผู้บัญชาการจับก็ได้ ไม่ต้อง รักษาการผบตรไปก็มันไม่จับนะสิ สั่งไปแล้วมันก็ไม่จับ นะครับ ผมเห็นว่าตรงไหนที่มันบ่อนใหญ่ๆแล้วก็ อะไร เป็นบ่อนใหญ่ๆมีตู้ม้า หรือเว็บพนันใหญ่ๆตรงไหนอ่ะ ท่านบุกทลายไปเถอะครับมันเสียเวลาไม่มากนะครับ ไองานเปิดป้าย ประธานงานบวชงานแต่งเปิดป้ายแพรกินเลี้ยงกับ สมาคมนั่นสมาคมนี่ไม่ต้องไปแล้วครับ ทำงานในหน้าที่ตำรวจเราเนี่ยพอแล้ว ผมเห็นอดีตผู้บังคับบัญชาผมพอรับตำแหน่งมาเนี่ยคนมันก็เชิญครับ เชิญแม่นไปทุกงานจนไม่มีเวลาทำงานในหน้าที่ตำรวจเราเลย นะครับ เวลาท่านเกษียณไปมันไม่เชิญแล้วครับท่านมามีอำนาจมันก็เชิญครับ คนมันก็อย่างนั้นครับ เรา ไปเนี่ย คนบอกเอ้ยระดับนี้คงไม่ต้องถึงกับผบตรไปครับก็ระดับผบตรไปจับแล้วเนี่ย มันจะได้เดือดร้อนกันบ้างนะครับ มันยังกล้าเปิด นะครับ รักษาการผบตรสั่งการแล้วว่าให้ ต้องไม่มีนะก็ยังมีนะครับ แต่ต้องเชือดคอไก่ให้ลิงดู ต้องเชือดคอไก่ให้ลิงดูต้องลงโทษต้องย้ายด้วยพี่ๆน้องๆกันครับ ถ้าลองย้ายนะ เดี๋ยวนะเขาให้ผมไปมุมขวางใช่ไหมเดี๋ยวนะ ไม่ได้มั้ง เดี๋ยวนะ หน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนเดี๋ยวนะครับผม ทำไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ หน้าจอ เดี๋ยวนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ได้เขาบอกไม่ได้ครับให้หมุนอุปกรณ์กลับครับมันต้องเริ่มต้นแต่ทีแรกนะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนครับ เอฟ ซี ก็ช่วยแนะนำครับ เอฟ ซี ช่วยแนะนำนะ แล้วก็ เหตุการณ์สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เริ่ม คุกรุ่นขึ้นมานะครับ คุกรุ่นขึ้นมาเป็นเรื่องปกติของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้วนะครับที่ มันคุกรุ่นอย่างนี้ตลอดนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ลงไปในพื้นที่เพื่อจะก่อเหตุ นะครับ มันทำง่าย ไอ้ประกอบระเบิดแล้วไปฝังตรงนั้นตรงนี้นะครับตั้งเวลาเข้าดักสังหารเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไปไหนแม่งก็ไปเป็นขบวน มันชี้เป้าง่ายเจ้าหน้าที่แต่งเครื่องแบบใช้รถหลวงมามันจะกดเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับมันจะวางไว้พันลูกหมื่นลูกยังได้เลย นะครับ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บินไปเลย ลงไป วางแนวทางในการระมัดระวังป้องกัน ผมเองเคยไปทำงานสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงสถานการณ์เริ่มรุนแรงปี สี่สี่ สี่ห้า สี่หก เนี่ยนะครับสามปีนะครับ ที่เขามาทำ ระเบิดได้เนี่ย เท่าที่ความรู้ผมมีนะมันมาจากเชื้อปะทุ เด็กที่จะไปทำระเบิดได้เนี่ยจะเป็นระเบิดแสวงเครื่อง หรือจะเป็นระเบิด อะไรไม่ใช่ไปบอมนะครับไม่ใช่ไปบอมนะครับ เชื้อปะทุไม่เคยมีการควบคุมกันเลย แก๊ปอะ แก๊ปเบอร์ห้าเบอร์แปด ตำรวจทหารที่ใช้ฝึกกันเนี่ยแก๊ปเนี่ยหาง่ายท่านลองขอเพื่อนๆตำรวจทหารตชดอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยมึงมีแก๊ปไหมวะ จะเอาไประเบิดปลานะเดี๋ยวมาเอาน้องมันเอามาให้เป็นพวงเลย นี่หลุดไปจากเจ้าหน้าที่นะครับ ชาวบ้านไม่มีนะครับไอ้ตำรวจภูธรตำรวจนครบาลไม่มีนะครับก็จะมีตำรวจตระเวนชายแดนกับหน่วยทหาร ที่เขาไว้ฝึก ตำรวจตระเวนชายแดนกับทหารนะครับ แต่ที่หาง่ายกว่านั้นคือแก๊ปที่ภาคเอกชนสั่งนำเข้า มาใช้ในกิจการเหมืองแร่ สั่งเข้ามาทีเป็นล้านล้านดอก นะครับสั่งเข้ามาทีเป็นล้านล้านดอก มาตรการควบคุม อยู่ที่ฝ่ายปกครอง ตามระเบียบต้องมีคลังเก็บ มีแก๊ปเข้ามากี่ดอกใช้ไปกี่ดอกเหลือกี่ดอก แต่ตรงนี้ ไม่เคยตรวจสอบกัน มีแต่เอาบัญชีไปดู นะครับ ดูแลกันเป็นรายเดือนว่าผมดูแลท่านเดือนเท่านี้นะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นเดือนละแสนนะ บัญชีเชื้อปะทุก็ วัตถุระเบิด มีเท่าไหร่ก็จำหน่ายกันแค่ตัวเลขทางนี้ก็เซ็นแต่ไม่เคยมีใครไปตรวจเข้มงวดกวดขันกันจริงจังนะ จริงจัง มันก็หลุดไปถึงมือผู้ก่อเหตุพวกเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นครับที่หัวรุนแรง เขาก็อยากแยกดินแดน เพราะเขามองว่าประเทศไทยไปลุกลานรัฐปัตตานีเขาก็จะกู้เอกราชเขาคืน ก็เอาไปประกอบระเบิด แสวงเครื่อง นะครับ เขาไม่ได้เป็น ที เอ็น ที หรือ ซี โฟร์ เขาก็เอาปุ๋ย ไปผสม ไอ้ปุ๋ยนี่ก็ไปจากภาคเกษตรกรรม มันไม่ได้ไปเข้มงวดกวดขันกันไม่ใช่เอาแก๊ปเชื้อปะทุมาจากมาเล เขาก็รู้ปัญหากัน ฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจ สบต.ก็รู้ แต่ ก็ยังไม่เห็นแก้กันได้สักที เจ้าหน้าที่เสียชีวิตชาวบ้านเสียชีวิตรวมกันเป็น ห้าพันคนหมื่นคนแล้ว แล้วจะยังมีเสียชีวิตอย่างนี้ต่อไป นะครับ